โยสวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้เฮ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเช้งแล้วก็ร็อคเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาทำในสิ่งที่เขาคิดกันมากในโลก TikTok มาพักใหญ่แล้ว สิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เรารีวิวประมาณชาติที่แล้ว
นั่นก็คือครับ
Fruit Roll Up ตอนนี้เขาคิดเอามาห่อไอติมใน TikTok กันเยอะมาก คลิปเนี้ยที่แบบเนี้ย การทำแบบเนี้ย
นี่
เขาจะเอา fruit roll up เนี่ยมาห่อไอติม แล้วก็แช่ตู้เย็นแล้วก็มากินแบบกรอบๆใช่ไหม
ว้าว คือมันเหมาะกับเมนูหน้าร้อนแบบนี้มากเลยนะครับ
ใช่ แต่ลัคกี้ยังทีอ่ะจะทำตามเทรนด์แค่นั้นอย่างเดียวไม่ได้ เราเลยจะมาลองทำ fruit roll up กินเองกัน ลองดูว่าทำออกมามันจะเหมือนแบบนี้ไหม
ครับ หรือว่ามัน
หรือ
จะออกมาเป็นมะม่วงกวน
<laughs> หรือมันจะเป็นทิชชู่ ไปดูกันว่า fruit roll up ในเวอร์ชันของพวกเราจะออกมาเป็นยังไง
ไปเลย
สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปที่เรารีวิว fruit roll up หรือว่าไม่รู้ว่า fruit roll up มันหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ
ครับ พูดง่ายๆมันคือมะม่วงกวนบ้านเราดีๆนี่เองครับ
เออเหมือนมันคือผลไม้กวนที่เขาแบบทำเป็นแผ่นๆแบบเนี้ย
อ่า นี่แต่เขาทำไปเป็นแผ่นแล้วก็ม้วนไว้ในสภาพแบบนี้ครับ
ประเด็นคือเราตั้งเอาไว้ในแดดเมืองไทยเหรอ
เชงเป็นกาวไปแล้ว
อืม มันน่าจะละลายอากาศร้อนมากนะทุกคน
<laughs> มันมันติดกันเป็นแผ่นไปแล้วตอนนี้
นี่มันเป็นผลไม้แผ่นๆแบบนี้ ผลไม้กวนแผ่นๆแบบนี้ จริงๆความน่ารักอีกอย่างคือตรงนี้มันเป็นแทททูที่ลิ้นด้วยนะ ถ้าไปแปะลิ้นมันจะมีลายปั๊มที่ลิ้นเราอะเราจะมาลองทำไอ้แผ่นแบบนี้จากผลไม้ที่เราคุ้นเคยกัน
อืม ไป ไปเลยครับ
พูดเลยว่าส่วนผสมของฟรุตลูปทำเองมันน้อยมากทุกคน มันใช้แค่สองอย่าง
เฮ้ย
อืม แต่มันน่าจะต้องใช้เวลาทำประมาณ 6 ชั่วโมงหรอก
เฮ้ย หกชั่วโมง เช้งทำวันนี้กินพรุ่งนี้มั้ง
เดี๋ยวมาลองจับเวลากันดูว่าเราจะล่อไปกี่ชั่วโมงนะคะทุกคน
อ่า จะบอกก่อนเลยครับว่าวิธีการทำง่ายนิดเดียวครับผม
ใช่
ที่เหลือยากหมดเลย
<laughs> หมายถึงความง่ายนิดเดียว <laughs> ช่วยนี่คือผลไม้ที่เราเลือกจะมาทำฟรุตลูปของเรานะคะ
เออใช่
นี่
มีมะนาวนะครับ แอปเปิล กล้วย ส้ม เต็มไปหมด
ไม่ มะม่วง
มะม่วง
ทุเรียน
อุ้ย
<laughs> สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่
basic ใช่ไหมอันนี้
เออ มันน่าจะกินง่ายสุด สีน่าจะออกมาอารมณ์แบบม่วงๆ ชมพูชมพูปะ
มัน marble เงี้ย
เออ เดี๋ยวลองดูนะ
หวังว่า
ใครอยากลองทำอะไรก็แล้วแต่นะ ใครจะศรัทธาในทุเรียนจะลองทำทุเรียนก็ได้นะ
เฮ้ย ฟุตโรทุเรียนเงี้ย น่าจะเจ๋งนะ
น่าจะเหม็น <laughs> อ่ะมาขั้นแรกเราต้องเอาน้องสองคนนี้ไปปั่นผสมให้เป็นแบบสมูทตี้ก่อน
อืม
ง่ายมาก ใครจะใช้เครื่องปั่นอะไรยังไงก็แล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกเราจะใช้น้องคนนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยน้องสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่รวดเออล็อก
โอ้ล้นครับล้น
งั้นเราต้องเลือกเราจะเอาอะไรออกดีอะ
ต้องเอาสตรอเบอรี่แล้วล่ะ
จุ๋มอย
สตรอเบอรี่มันลูกใหญ่ไง
สตรอเบอรี่มันอร่อยนะ
อ่ะก็เอาบลูเบอรี่ออก
เอาสตรอเบอรี่ออกก็ได้ <laughs> เรียบร้อย
ปั่นเลย
เอาแล้วนะ
อ่ะ
ด้วยความที่มันเป็น homemade style ทุกคน มันมี pattern เห็นปะ
มีกากใยนะครับ
มันเป็นเปลือกของน้องบลูเบอร์รี่ของเราแล้วก็เป็นเม็ดๆของสตรอเบอรี่เห็นปะ
ออร์แกนิกไงออร์แกนิก
ดีเหมือนกันมันจะได้มีลวดลาย
พออ่าชัดๆ
<laughs> ก็อยากให้มันเนียนกว่านี้แต่มันได้แค่นี้อะทุกคน
ไม่เป็นไรโอเคขั้นต่อไปยังไงดี
ขั้นต่อไปเดี๋ยวเราต้องไปเอากระทะเอาเตามาเพราะเราจะต้องเคี่ยวน้องเขาให้กลายเป็นแยมข้นๆ
ว้าวกูอีกแล้วสินะ
ใช่เลยเอาน้ำตาลไปด้วยนะถึงเวลาเอาน้ำเบอร์รี่สุดน่ากลัว <laughs> น่ากลัวสยองขวัญของเราลงไปในเตา นี่ต่อไปเราจะเติมน้ำตาลนะทุกคนความหวานเอาแล้วแต่ที่ทุกคนชอบละกันอยากตัดขา <laughs> ไม่ใช่อยากหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่สไตล์ตัวเองนะคะ
เออเราเอากลางๆแล้วกันนะ
เออเอากลางๆแล้วกันพอให้มันมีรสชาติเพราะว่าฟรุตโรลอัพเนี่ยมันก็หวานหวานใช่ไหม
เออ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นหวานเจี๊ยบขนาดนั้น
จริงๆพวกเบอร์รี่พวกสตรอเบอรี่มันก็มีน้ำตาลในตัวอยู่นิดหน่อยอยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเราใส่ประมาณ
อืม เรายังไม่อยากรีบตัดขานะครับ เริ่มเริ่มเริ่มขาขาดแล้ว
<laughs> อ่าโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขาด้วยไฟอ่อนจนกว่าเขาจะเป็นแยมนะคะ
อ่า
ว้าวสีสวยขึ้นสีเข้มขึ้น
สีเหมือนเอ่อข้าวเหนียวดำยังไงชอบกล
แล้วไอ้ไอ้ลายลายของบลูเบอร์รี่หายไปหมดแล้ว
เออ texture มันค่อยๆละลายหายไปหมดแล้วครับทุกคนอ่ะ
แต่มันยังเหลือเม็ดเม็ดสตรอเบอรี่เห็นปะ
อ่ายังขรุขระอยู่ขั้นต่อไปคือ
เราจะเอาน้องเขามาแผ่เป็นแผ่นๆบนนี่กระดาษรองอบแบบนี้
เอามาแผ่นะครับ
จะพยายามแบบปาดให้น้องเขาแบบว่าเท่ากันที่สุดแล้วเหลี่ยมที่สุดหลังจากนั้นเราจะเอาไปเข้าเตาอบประมาณชาร์จหนึ่งจะเป็นขั้นตอนที่เราไปนอนกันเถอะเพราะน่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง
คือตอนนี้ประมาณหกโมงแล้วอ่ะทุกคนหกชั่วโมงก็คือเที่ยงคืนก็ได้กินวันพรุ่งนี้พอดี
มา fruit roll up เที่ยงคืน <laughs> พร้อมไหมทุกคนเฮ้ยโอ้โหสีน่ากลัวอุ้ยทำไมมันสีมันดูน้ำตาลงั้นน่ะ
มันต้องทางหน่อยมันต้องสเปรด
อันไหนไหนไหนปาดปาดปาด
เออปาดไม่ใช่ทาง
ทางทุกคนนี่คือการทางผลไม้เฮ้ยแต่พอบางๆแล้วแอบมีสีแดงอยู่
อ่าสีสวยขึ้นสีสวยขึ้นนี่
อ่ามันแอบ หุดน่ากลัวมากเลือดหมูไปหน่อย
เริ่มแดงๆนิดนึง
ก็แล้วแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครเอาผลไม้สีอื่นมามันก็น่าสนุกนะอย่างแบบมะม่วงเงี้ยมันอาจจะเป็นส้มๆปะ
ไม่แน่ใจครับต้องลองดูแล้วพิมพ์มาบอกด้วยนะครับใครลองผลไม้อื่น
เออใครลองผลไม้อะไรแล้วอร่อยไม่อร่อยพิมพ์มานะคะหลังจากปาดมาประมาณสามปีได้ประมาณเท่านี้ได้อยู่ไหม
อ่าดีกว่าที่คิดครับนูเทลล่าของเรา
เอ้ยไม่ใช่นูเทลล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟรุตโรลอัพสตรอเบอรี่บลูเบอรี่
ต้องบอกเลยนะครับว่าการจะปาดให้ได้แบบนี้นี่คือประมาณ ศูนย์ จุดเจ็ดแปดหนึ่งสองเก้า เซนติเมตร
<laughs> ไม่รู้แต่เราพยายามปาดให้แบบมันยังเหลือความหนาอยู่นิดนึงนะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเข้าเตาอบแล้วความชื้นมันออกมันจะบางเกินไปนะคะเดี๋ยวมันขาด
อ๋อโอเคครับ
มาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไป warm เตาแล้วก็เอาเข้าเตาอบกัน เฮ้ยเตาอบไหม
ครับได้เวลาที่เราจะเอา fruit roll up ของเราครับเข้าหม้อหุงข้าวแล้วนะครับซึ่งอยู่
เตาอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เตาอบครับ
เตาใหม่ด้วยนี่เลยประเดิมด้วยเมนูแรกของเรา
เตานี้ sponsor by
ตูเอง
luckytree ซื้อเองครับ
อ่าเราตั้งไว้ก่อนเลยสองชั่วโมงและเดี๋ยวมาดูกันไปไปนอน
ตอนนี้ก็ไปนอนทำอะไรก็ได้นะ
ไปทำอะไรก็ไปทำ
ว่ายน้ำดำน้ำตีกอล์ฟดูปะการัง
ปลูกปะการัง สามชั่วโมง
สามชั่วโมงจริง
ตอนนี้ฟ้ามืดแหละฝนตกจนมันหยุดแล้วอะ
อืม
หมาเห่าด้วย
อืม
มามาดูหน้าตาน้องเขากันเชิงโอ้โหดำทำไมมันดำจังอะ
ดำมาเมี่ยม มันไหม้อย่างวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะขอดูแบบใกล้ๆสิ
เป็นตอตะโกไปแล้วเอ้ย
เฮ้ยแอบมีความเป็นแผ่นๆเห็นปะ
เออเป็นเกล็ดๆแผ่นๆ
แต่แต่ยังไม่กล้าแตะกลัวมันร้อนไปเดี๋ยวเอาไปพักให้เย็นก่อน นี่พอเราได้มาแล้วเราก็จะเอามาหั่นแบ่งครึ่งเพราะไม่งั้นชิ้นมันจะใหญ่โหกนะคะเดี๋ยวมาลองแกะกันดูแกะจากตรงไหนดีวะล็อก
อ่าเรามาลุ้นกันว่ามะม่วงกวนของเรามันจะออก
ไม่ใช่มะม่วงกวน
ฟุตโลของเรานะครับมันจะออกมาได้ไหม
สีถึงกับแปะไปในกระดาษเรียบร้อย
โอ้โห
พูดเลยว่ามันมีความเหนียวเหนียวนะมันจะแกะยากนิดนึงบางจุดอาจจะหนาไปมันเลยยังมีแฉะๆอยู่นะคะเดี๋ยวขอใช้เวลาค่อยๆแงะนิดนึงมันเหนียว
ออกมาแล้วทุกคน
ประเด็นมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยมันยังมีบางจุดที่ยังแฉะอยู่เห็นปะมันน่าจะต้องอยู่ในเตาอบต่ออีกสักชั่วโมงอะหรอกแต่คือไม่ไหวแล้วทุกคนตอนนี้เราง่วงมากแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ยอมกินฟรุตโรลอัพที่เป็นแผลนิดนึงแล้วกันนะ
แฉะๆนิดนึงไม่เป็นไร
ไหนลองมาเทียบดูซิว่าฟรุตโรลอัพเวอร์ชันของเรากับเวอร์ชัน original ทำไมสีสันมันต่างกันงี้วะล็อก
โอ้อันนี้นะครับสีรุ้งฟรุ้งฟริ้งนะครับ
อ่าอันนี้ออกแนวหมองหม่นนิดนึง
fruit roll up แบบหมองๆนิดนึงเอ้ยแต่อาจจะรสชาติอร่อยก็ได้
อ่าเป็นเพราะน้องบลูเบอร์รี่ของเรานั่นแหละน้องบลูเบอร์รี่พาเข้มนะคะอ่ะเราจะต้องมาลองชิมดูก่อนหรอกว่ารสชาติเขาต่างกันยังไงและที่สำคัญเราต้องเอาไปทำแบบที่ทุกคนคิดกันด้วยนั่นก็คือห่อไอติมมาลองมาลองชิมดูเดี๋ยวฉันหั่นให้ชิม
อ่า ไอติม ขอชิมก่อนนะครับว่า fruit roll up เนี่ยที่เขาขายกันตาม original เนี่ยคือจริงๆมันหายากมากแล้วตอนนี้ราคาพุ่งสูงไปแบบกล่องละหลายหลายพันบาทเลยตอนนี้
ใช่ตอนนี้มันแพงกว่าตอนที่เราเคยซื้อมารีวิวเยอะมากนะคะ
ครับ
อ่ะมาชิม
อืมมันหอมมากเลยทุกคนหอมเบอร์รี่หอมผลไม้แบบหลากชนิด
เป็นผลไม้แผ่นเหนียวๆอ่ะแล้วไหนลองฟรุตโรลอัพเวอร์ชั่นทำเองของเราสิสีสันอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่รสชาติอาจจะเด็ดก็ได้
ใช่หอมเหนียว อืม อร่อยมากเลยครับทุกคนมันแบบอ๋ออย่าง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 ซ้อมมาก่อนซ้อม
ยังไม่ได้กินอ่ะ อ่ะอ่ะเลือกสักมุมหนึ่ง
อืมแข็ง มัน
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันใกล้เคียงทุกคนคือความหอมอะไรอาจจะไม่เท่าแต่ว่าความสดเรารู้สึกถึงแบบวัตถุดิบที่แบบวัตถุดิบที่แท้ true มากอะบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่เต็มๆอะเอ้ยดีดีมากเลยรสชาติอร่อยใช้ได้แล้วก็ไม่ได้หวานมาก
อ่าแล้วมันมีความแบบว่าหนึบๆเหมือนของเขาไหม
คล้ายมากทุกคนคล้ายมากแต่ว่าเรื่องที่ต่างเลยคือความ
มีสิวเซียน
ยังโอ้โห
ไม่
กำลังเคี้ยวอยู่เพลินๆเลยเรื่องที่ต่างเลยคือความเสถียรของความบางไง
อ๋อใช่ใช่เช้งไม่สามารถเกลี่ยให้มันเท่ากันได้นะ
อืมของเขาคือมันแบบบางเท่ากันทั้งแผ่นเลยอ่ะ
คือถ้าเกิดทุกคนหาวิธีเกลี่ยให้มันบางเท่ากันได้ตอนอบมันจะง่ายเว้ย
ใช่
อันเนี้ยของเราที่มีปัญหานะคือขอบขอบอ่ะมันบาง
อืม
แล้วตรงกลางมันเป็นแอ่งมันค่อนข้างจะหนามันทำให้ขอบเนี่ยมันจะแข็งนิดหน่อยแต่ว่าตรงกลางมันจะแฉะ
อืมใช่แต่บอกเลยว่าความอร่อยแล้วก็ texture ความเหนียวหนืดเฮ้ยใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะใกล้เคียง
เฮ้ยงั้นเราต้องมาทดลองแล้วเนี่ยร็อคฉันซื้อไอติมมาแล้วมาเรามาลอง
มา
wrap ดูทั้งเวอร์ชั่นที่เป็น original และเวอร์ชั่นของเราแล้วเดี๋ยวจะไปแช่เย็นด้วยดูซิว่ามันจะกรึบกรึบเหมือน original หรือเปล่า
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าอย่ามองที่สีถึงแม้น้องจะเหมือนแผ่นแปะสิวเซียนแต่น้องอร่อย
อืม แผ่นแปดสิบเซียน
อย่าบูลลี่ไอติมที่ตักออกมาได้ทุเรศมากแต่ไม่เป็นไรเราเน้นรสชาติโบ๊ะลงไปอุ๊ยเยอะไปเอาแค่นี้พอกันเอามา
อืม
ห่อสี่ด้านออกเป็นแนวปุ๊กปิ๊กเล็กๆนิดนึงนะทุกคนนะของบางคนอาจจะใหญ่มากนะคะเราเห็นใน tiktok บางอันแบบว่าอันใหญ่มากแต่เราขอแบบไอ้
พอดีคำพอดีค
ปุ๊กปิ๊กพอดีคำนี่อันนี้คือของต้นฉบับวางไว้ตรงนี้ถึงเวลาของเราหน้าตาสยองขวัญมากลูก
ำจะพอไหมเดี๋ยวรอบนี้
อ่ะเอามาผึ่งก่อนนะจ๊ะเออสภาพไอติมทุเรศมากแต่ไม่เป็นไรนะคะแป๊บเดียวมันละลายแล้วแกดูอากาศเมืองไทยดิสุดจัดเอามามาห่อ
ห่อหุ้ม
อุ๊ยอ้วนเกิน
ห่อหุ้มต้องกดกดน้องหน่อยอ่าได้อยู่แปลว่าแปลว่า
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เฮ้ยไม่เป็นไรนี่นี่นี่เรามีวิธีกับ upside down upside down
พลิกด้าน มันอ่าเอ้ยได้ละได้ละเออนั่นแหละ
อ่า และเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็น
อ่า
หน้าตาต่างกันมาก
ครับไม่เป็นไร
ต้องรอดูเขาอาจจะกรอบอร่อยก็ได้
ไปแช่ตู้เย็นเลยเชง
มาน้องพร้อมให้ชิมละ
ล้างจะเอาไปแช่ช่องเฟรชมาแล้วครับ
เอาลองชิมจาก original ก่อนนี่ให้ดูหน้าตาของเราก็ดูน่ากลัวเล็กน้อยเหมือนแผ่นแปะสิวแต่ไม่เป็นไร
หุยทุกคนดูเสียงกระทบกับจาน
แข็งปาก
<laughs> มาดูกันนะครับว่าจะกรอบเหมือนในคลิปไวรัลที่เราเห็นไหมนะครับ
อ่า
อ่ะ
หามุมเลือกมุมที่ชอบ
มุมนี้แล้วกันนะครับดูแบบเหมาะเหม็งที่จะกัดมาก
อืมกรอบมากเป็นไงเสียวฟันไหม
อืม กรอบแล้วข้างในทะลักมากอ่ะอืม
เป็นไงอร่อยไหมเขาบอกว่ามันอร่อย
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อืมเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ผสมกับไอศครีมวานิลาที่มันมีกลิ่นหอมแล้วก็มันๆหอมมันแล้วก็หวานๆนะอืมสุดยอดเลยจริงๆฟินไม่น่าล่ะโซเชียลเขาถึงฮิตกันมากมันอร่อยจริงๆทุกคน
ดับร้อนนี่คือฟินเลยเนาะ ตาของลูกเราแหละ
หวังว่าจะไม่ทำจะไม่ทำพ่อฟันหักนะครับ
ข้าวต้มมัด
ขอ ขอเล็งเล็งมุมก่อน
น้องมันก็ต้องมัดเล็กน้อยนะทุกคน
มามีขนหมาติดด้วยนะครับอ่ะ
สุโถ
ข้าวต้มมัด
ไม่ใช่
เออไม่ใช่
ฟุตโรลอัพหอยตีมของเรา
fruit roll up สไตล์ luckytree มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง
อ่า
พร้อมนะ
อ๋อ วู้กรอบเหมือนกันอุ้ยไส้แตกเลยเป็นยังไงของเราได้อยู่มะ
บอกเลยว่าไม่แพ้
จริงเหรอ ดีใจ
มาลองกินมากิน
จริงเหรอมันดีจริงอ่ะต้องชิมต้องชิมทำเองต้องหกชั่วโมงกูต้องชิมแล้วล่ะจุดเนี้ย
ไม่แพ้ อืม <laughs> หกชั่วโมงจริงทุกคนหกชั่วโมงจริงๆมาเร็วเช็คเร็ว
เออ หกมากอ่ะ
ในขณะนี้ยังกรอบอยู่
งา อืม
อืม อืม
อย่าตัดสินที่หน้าตา
It's so good อ่ะ
กรอบอร่อย
อืม
ของเราอะแอบรู้สึกถึงความเป็นผลไม้เรียวๆกว่าของเขาแอบรู้สึกว่ามันมีการแต่งกลิ่นแต่งสี
ใช่อันนี้คือที่สำคัญคือของเราอ่ะมันแบบเป็นผลไม้แท้ทรูหนึ่งร้อยหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
ทุกคนเห็นกับตาว่ามันมาจากอะไรนะคะ
ใช่มี
มันไม่ได้มาจากแตงโมเนาะอะไร
ผลไม้แท้บวกขี้มือเราล้วนๆครับทุกคน
ใช่อูมามิตรงขี้มือเนี่ยตอนลอกออกมาเนี่ยพูดเลยว่าความยากของเมนูนี้คือแกควรจะต้องทำให้มันสม่ำเสมอกันที่สุด
อืม อืม
ไม่งั้นอะตรงที่บางเกินไปมันจะกรอบจนแตก
ใช่
ส่วนตรงที่หนาก็จะแฉะเหมือนที่เราเป็น
อืมแต่ก็คุ้มทำนะเพราะตอนนี้มันหากินยากครับ fruit roll up ทุกคน
ถูกกว่ากันเยอะ
อืม
ก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วย
อืม
ไว้เราจะหาอะไรน่าสนใจมาทำกันอีกนะคะ
ครับครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อน bye bye วีฮิวครับขอให้ทุกคนอ่าช่วงนี้ก็ระวังเป็น heat stroke กันด้วยนะกินน้ำไม่เยอะ
ดูแลสุขภาพอากาศเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนนะคะระวังไม่สบายเหมือนเช้งตอนนี้หายแล้วดีใจมากเลย
อืม ใช่ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจครับ bye bye วิฮิว
ของเรากรอบนานกว่าไอ้นั่นแป๊บเดียวเหนียวแล้ว
จริงดิ
ของเราอร่อยกว่าแค่หน้าตาน่ากลัวไปหน่อยเท่านั้น
ไปขายเลยพรุ่งนี้
เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเยลลี่หนังตุ๊กแก ใช่เลย
เราสิวเซียน
อืมผลไม้หนังตุ๊กแก